ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ลือโลก แน่นอนค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เอได้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ และเอก็ต้องถือโอกาสนี้พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวตามสถานที่สำคัญต่างๆของจังหวัดด้วยเลยค่ะ อากาศในยามเช้าๆสบายๆแบบนี้นะคะ เอจะเริ่มพาไปสถานที่ผ่อนคลายอีกที่หนึ่งในจังหวัดลำปางเลยค่ะ เรียกได้ว่าถ้าไม่มาที่สถานที่นี้นะคะ ถือว่ามาไม่ถึงลำปางค่ะ จังหวัดลำปางนะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ทุกคนอยากจะไปสัมผัสมากๆแห่งหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนั่นเองค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง และก็ยังประกอบด้วยธรรมชาติป่าเขา น้ำตกอื่นๆ มากมายอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ด้วย จึงถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันลือชื่อของจังหวัดลำปางเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบอาบน้ำร้อนนอนแช่น้ำแร่ก็ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน มีสถานที่สำหรับแช่น้ำร้อนในลักษณะแบบส่วนตัวและก็ส่วนรวมด้วยค่ะ เรียกได้ว่าธรรมชาติที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ผ่อนคลายจากความตึงเครียดนะคะ มีลมหายใจธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกแจ้ซ้อนที่สวยงาม บ่อน้ำร้อนที่ดูอบอุ่นในยามเช้าแบบนี้ และเราก็จะพบความมหัศจรรย์ของบ่อน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิสูงถึง 73 องศาเซลเซียส แต่ขอเตือนนิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคความดันโลหิตแล้วก็ห้ามลงแช่เด็ดขาดเลยล่ะค่ะ ผู้คนที่มาเที่ยวที่แห่งนี้นะคะ มักจะติดไข่ไก่มาด้วย ส่วนจะนำมาทำอะไรนั้น คุณผู้ชมลองสังเกตเด็กคนนี้นะคะ ว่าถืออะไรมาด้วย ใช่แล้วล่ะค่ะ ผู้คนที่มาที่นี่นะคะ มักจะนำไข่ไก่มาลวกกินระหว่างเล่นน้ำตกแจ้ซ้อน หรือว่าแช่น้ำแร่ เรียกได้ว่าทั้งรับประทานทั้งแช่เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในบริเวณอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนก็ยังมีร้านกาแฟหอมๆและก็อร่อยด้วย ซึ่งเอก็ได้ลิ้มรสชาติมาแล้วค่ะ มีมุมพักผ่อนหลากหลายให้เลือกแตกต่างกันมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมนี้ หรือว่าจะเป็นมุมนี้ หลังจากนี้นะคะคุณผู้ชม เอก็มีสถานที่ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งของจังหวัดลำปางที่จะพาคุณผู้ชมไปค่ะ แล้วเอก็ได้พาคุณผู้ชมมาสถานที่แหล่งผลิตเซรามิกในจังหวัดลำปางนะคะ สถานที่ที่มาในวันนี้นะคะก็คือ อินทราเซรามิก นั่นเอง ซึ่งเป็นศูนย์จำหน่ายเซรามิกและสินค้าโอท็อปที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดลำปางเลยค่ะ และที่เป็นจุดเด่นของอินทราเซรามิกนะคะ นอกจากชามใบโตแล้ว ยังมีรูปปั้นไก่ตราประจำจังหวัดลำปาง แล้วก็รถม้าคู่เมืองลำปางด้วยค่ะ ซึ่งเอก็ได้สัมผัสมาแล้วค่ะคุณผู้ชม